รุสิบสองสิงหาคมอุดมจรัส เฉลิมสวัสดิมงคลชนพรรษา บรมราชชนนีศรีมาตา ปวงประชาแซ่ซ้องพร้องผ่อนชัย ด้วยสำนึกพระการุณอุ่นดวงจิต พระราชกรณียกิจพิสิทธิสมัย ศิลปาชีพเรืองรุ่งผดุงไทย ป่ารักน้ำรักษาไพรให้ยืนนาน ทรงเป็นดุจแม่แผ่นดินปิ่นประเทศ สองพระเนตรกว้างไกลแผ่ไพศาล สองพระหัตถ์ก่อเกื้อเอื้ออภิบาล สร้างโครงการพัฒนาประชาชน เฉลิมพระชนมพรรษามหาสวัสดิ์ ขออำนาจพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล จตุรพิธพรชัยในสกล ถวายชัยมงคลทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีดรถวัลย์รุยาภรณ์นายกสภาทนายความ คณะกรรมการสภาทนายความ สมาชิกสภาทนายความและเจ้าหน้าที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์